จบแล้วครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรแบบพิธีรีตองอะไรมากมายวุ่นวายเหมือน อะไรยังไงเราขอเทสก่อนนะครับผม <laughs> ลูกนี้เลย คงจะลูกเดียวไม่ได้นะครับผม ไหนๆก็เป็นคนทำแล้วนะครับ <laughs> อีกสักคำนะครับผมนี่ สวัสดีนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะลาบไก่นะครับผมนี่ฮะไก่ชำแหละเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไก่ตรงตัวใหญ่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมผัดข้างหน้าก็ต้มยำแล้วนะครับผมอันนี้มี นี่ครับของไม่ครบนะครับผมแต่มีน้ำปลาชูรสรสดีก็ลาบได้แล้ว เอาไก่ใส่ไปเลยนะครับผมรวนไก่กันนะ ก็เดี๋ยวรวนไก่สุกนะครับผม นี่ครับ ข้างในล้วนๆเลยครับเนี่ย อันนี้นะผมจะบอกนะครับการจะทำให้เนื้อไก่อร่อยจะใส่รสดีไปครับเนี่ย ช้อนนมเด็กกันมั้งเนี่ย ช้อนเล็กๆนะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับเนี่ยช้อนนิ้วโป้งมือนะครับ เนี่ยแล้วไก่มันจะมีรสชาติในตัวของเขานะครับผม นี่ฮะ รวนให้สุกก่อนนะครับผม อะไรที่มันเค็มนะครับใส่ลงไปครับปรุงเนื้อให้เนื้อไก่เขามีรสชาติเลยนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ข้าวของผมไม่ครบนะครับผม <laughs> นี่ฮะ ทำแบบฉุกละหุกครับทำไวๆครับผม นี่ฮะ น้ำตรงเลือดนี่ไม่ต้องทิ้งนะครับผมคนไปแบบว่าพอแบบเป็นน้ำตกหน่อยๆนะครับผม เพราะไก่บางทีก็กินลาบดิบๆกันนะครับ <laughs> นี่ฮะ ใส่รสดีไปอย่างเดียวก็เริ่มหอมแล้วครับผม นะครับ นี่ไอตัวนี้ตัวที่เด็ดเลยครับเนี่ยไข่หลังตรงใหญ่ตรงใหญ่ครับ ไม่ต้องให้เนื้อไก่สุกมากนะครับผมแค่นี้พอแล้วครับผมปิดแก๊สแล้วก็ ปรุงได้เลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าไม่ต้องปรุงไม่ต้องให้สุกครับถ้าสุกเดี๋ยวเนื้อเขาจะด้านนะครับผมปิดแก๊สแล้วครับ นี่ดูเครื่องปรุงนะครับผม ก็อาจจะมีชูรสข้าวคั่วนะครับผมพริกแห้ง ไม่ใช่พริกแห้งครับผมพริกขั่วครับพริกป่นนะครับแล้วก็รสดีนี่ครับแล้วก็จะมี มะนาวนะครับผม แล้วก็นี่ครับมีหอมฝานแล้วก็นี่ครับ ต้องชิมไปเลยมีเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ก็ใส่ไปครับ อันดับแรกเลยก็นี่นะครับผม พริกป่นนะครับใส่ไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ปากแล้วแต่ลิ้นเลยนะครับ นี่ครับผมใส่ไป2ช้อนก่อนนะครับ ตามด้วยนะครับผม จะเป็นข้าวคั่วนะครับนี่ใส่ลงไปครับใส่เยอะก็จะหอมๆหน่อยนะครับข้าวคั่ว สัก นี่ครับสักประมาณ1ช้อนตักนมนะครับ รสนะครับใส่ลงไป นี่ก็รสดีนะครับผม ใส่ไปสักประมาณครึ่งช้อนนะครับไม่ต้องใส่หมดนะฮะ น้ำปลานะครับ
ป้าไปบ้านเพื่อน
เดี๋ยวเลย
ไปหาป้าไม่เจอเค้กใช่ไหม
จากนั้นก็นี่นะครับผม ใส่ลงไปแล้วก็คนๆก็เสร็จแล้วครับเนี่ย <laughs> ง่ายๆครับผมเนี่ยแค่นี้ครับ จบแล้วครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรแบบพิธีรีตองอะไรมากมายวุ่นวายเหมือน <laughs> ร้านค้านะครับผมนี่แค่นี้ก็กลิ่นออกแล้วครับกลิ่นลาบครับ นี่ฮะ นี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะขาดไม่ได้นะครับผม นี่ครับ ใบโหระพานะครับใส่ลงไปกลัวๆหน่อยนะครับผมเพิ่มกลิ่นนะครับ นี่เลยไม่ได้ใส่สวยงามครับใส่เพิ่มกลิ่นครับผม เรียบร้อยแล้วตักใส่จานได้เลยครับ ก่อนจะตักจะอะไรยังไงเราขอเทสก่อนนะครับผม <laughs> ลูกนี้เลย คงจะลูกเดียวไม่ได้นะครับผม ไหนๆก็เป็นคนทำแล้วนะครับ <laughs> อีกสักคำนะครับผมนี่ สุดยอดครับ ก็เดี๋ยวล่ำลาไปเลยนะครับผม สำหรับลาบไก่นะครับนี่ฮะ กับพรานไนท์ คนเดินป่าฝากติดตามนะครับช่องเล็กบ้านๆนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนี่ฮะเข้มข้นแบบนี้นะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ